สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel ครับ ร้านรับแต่งจัดทรงสไตล์อเมริกาแล้วก็ออฟโรดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำล้อยางมือสองครับ ล้อยางชุดนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเองครับ พอดีลูกค้ามาขอเปลี่ยนเป็นขอบ สิบหก บอกลุยไซต์งาน เสียดายล้อมากล้อสวย โอเค เรามาดูกันครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ก็สภาพโดยรวมก็ล้อเนี่ยก็มีรอยนะครับ มีรอยเบียดเนี่ยครับ มีรอยถูถูถูไถไถเบียดเบียดครับ แต่รวมๆก็คือไม่มีซ่อมครับ เนี่ยครับ มีรอยอย่างนี้ครับ เนี่ยก็คือมีรอยเบียดนะครับ มีรอยเบียด มีรอยถูต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ดุ้งครับ ไม่ได้ดุ้ง แล้วก็ไม่ได้ซ่อมสีเดิมครับ สีเดิม นี่ครับ ผมให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับ ถามว่าปกติไหม ปกติครับ ขนาดผมเป็นคนขายเองใส่เองก็ยัง ก็ยังมีบ้างครับ มีบ้าง เดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อนนะ ตำหนิก็จะมีตรงนี้ครับ มีรูน็อตที่รูน็อตหลอกที่หายไป คิดว่าช่างน่าจะสับสนครับ เพราะว่าถ้าช่างทั่วไปเนี่ยเขาก็จะสับสนว่าน็อตทุกตัวเนี่ยต้องขันหมด แต่จริงๆแล้วขันแค่สองตัวนี้ครับ นี่นะครับ ขันสองตัวนี้ พวกนี้เป็นน็อตหลอกนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนใส่ล้อแบบนี้อยู่หรือว่าสนใจชุดนี้ครับ ซื้อไปใส่ก็คือขันแค่สองสองตัวนะครับ อย่าไปขันหมด ขันหมดนี่หายเลยนะครับ คือทำไว้หลอกสวยๆ เอาไว้ปิดรูน็อตที่เวลาเรายึดกับรถอะครับ จะได้แบบดูดูสวย ก็ล้อเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ Eagle Wheel ครับ เป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว หน้ากว้าง สิบสอง นิ้วนะครับ ล้อ แล้วก็ offset ลบ สี่สิบสี่ นี่ครับ ก็คือเอามือวางได้เลยก็คือท้องมีท้องล้อเนี่ยมีความลึกเลย ก็แปดก้านครับ แปดก้านก็ดำเงาตัด milling นี่นะครับ ดำเงาตัด milling นะครับ milling สวยครับ ยังไม่มีขี้เกลือ ตรงขอบก็มี milling นะครับ มี milling ตรงขอบหมดเลย ก็ทำให้ดูสวยมีมิตินะครับ ดูหรูดูหรูขึ้นนะครับ ดูนะครับ ดูกว้างๆ ยางเป็นยาง AMP นะครับ ATP สองเก้าห้า ห้าสิบ ยี่สิบสอง ครับ ผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือชุดนี้พี่เขามาใส่เมื่อ ต้นปีต้นปีนี้ครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ดูแก้มครับ ดูแล้วก็ดูดอกนะครับ ดูดอก นะครับ ดอกยังเหลือนะครับ ดอกยังเหลือ ก็จะมีดอก คู่หลังนี่ครับ คู่หลัง คู่หลังจะ หนากว่าคู่หน้า อันนี้พี่เขาขับไม่ได้สลับ แต่ว่าดอกเหลือเยอะนะครับ ดอกเหลือเยอะ แต่คู่หน้าเนี่ยจะน้อยกว่าคู่หลังเท่านั้นเอง เป็นปกติครับ เพราะว่าคู่หน้าต้องเลี้ยว เลี้ยวไปเลี้ยวมา แล้วก็ เป็น เป็นตัวที่แบบว่า มีชุดปีกนกชุดอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะกินเม็ดไม่ไม่ค่อยเสมอเท่าคู่หลัง ข้างหลังไม่มีอะไร ไม่ได้เลี้ยวไปไหนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือคู่คู่หลังจะเยอะกว่าเป็นปกติ ถ้าเราอยากให้พอๆกัน เวลาเราขับเนี่ย เราต้อง ดูระยะนะครับ แล้วก็สัก ห้าพันถึงหมื่นโลเนี่ย เราต้องสลับล้อสลับยางบ้างครับ ไม่งั้นมันจะกินคู่หน้ามากกว่าคู่หลังเยอะ สำหรับ โตโยต้า นะครับ อีซู แล้วก็มิตซูนะครับ ต้องยกข้างหน้าสามนิ้วหลังสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งซุ้มเนาะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับ ส่วน Ford กับ Mazda เนี่ยยก หน้าสองนิ้วหลังนิ้วเดียวครับ ใส่ได้เลย แต่งซุ้มช่วย ชุดนี้ ราคา มือสองอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผมขาย สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ชุดนี้ จากปกติ ห้าหมื่นสองพัน ครับ เหลือ สามหมื่นแปดพัน นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่ AKP Custom Wheel ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า ครับ ได้ทุกช่องทางเลยครับ หน้าแฟนเพจก็ได้ครับ AKP Custom Wheel อย่าลืมนะครับ สนใจก็ทักทายกันมานะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ รวมส่ง ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหน ผมส่งให้ได้หมดเลยครับ พี่ๆเห็นสภาพล้อ เห็นวิธีการ ใส่แล้ว พี่ๆคิดว่าใส่ได้ หรือว่าชอบสไตล์นี้ก็ทักทายกันมาได้เลยครับ เอ เค พี ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ